รีวิวเครื่องล้างจาน Electrolux ค่ะแบบย่อมเยานะ ซื้อมาหมื่นหนึ่ง อันนี้ก็ใส่จานเข้าไป เรียงเรียงเหมือนที่เราจะเรียงได้ให้มันเยอะที่สุดอะถ้าฝั่งนี้มัน ถี่ใช่ไหมเราก็ใส่จาน ฝั่งนี้มันห่างหน่อยเราก็ใส่ชามหรือแบบจานที่มันโค้งๆอะไรเงี้ยแต่ตรงนี้มันก็จะมีร่องให้ใส่แก้วใส่อะไรอย่างนี้นี่ก็จานเป็นแบน ข้างบนก็เป็นถ้วยเนาะถ้าใส่แบบฝาอะไรเล็กๆน้อยๆได้ก็ใส่ไปนี่ก็เป็นถ้วยแก้วอะไรเงี้ย ตรงนี้ก็เรียงช้อนค่ะ อ่า เราเรียงให้เต็มแล้วก็ค่อยกดเปิดทีเดียว ตรงนี้เป็นช่องใส่ อ่าผงซักฟอกนะคะ แบบก้อนนะ ก้อนล้างจานเนาะ เราก็ใส่เข้าไปใน ช่องนี้ แล้วก็ปิดฝา อ่าพอปิดฝาเสร็จ ก็ดูที่เราเรียงเอาไว้ ก็จะประมาณนี้เรียงให้มันแบบว่ามีช่องให้น้ำ พอน้ำฉีดแล้วมันวนได้เงี้ยเนาะ ถ้าไปทำให้มันอุดหรือตันอะไรเงี้ยมันก็จะล้างไม่สะอาด ถ้าเราเรียงแล้วแบบ มัน น้ำไม่สามารถผ่านได้เงี้ยมันก็จะไม่สะอาด ก็เรียงไว้แบบ ล่องล่องเข้าร่องดีที่สุดเนาะ ประมาณนี้ค่ะ ปิด อ่า ก็เปิด พอโหมดที่ประหยัดที่สุดอะจะเป็นอันนี้ สามสิบนาที แต่ว่าไม่ได้อบนะ เราก็เพย์ได้เลยเนาะ อันนี้มันจะบอกว่าเราอะยังไม่ได้ใส่น้ำยาแวววาวนะ แล้วก็อันนี้คือใส่เกลือ ถ้าถ้าเกลือมันหมดก็จะขึ้นไฟตรงนี้เหมือนกันนะคะ ก็ถ้าเป็นล้างเร็วแบบสามสิบนาทีอะมันก็จะเอาน้ำร้อนล้าง แล้วก็ ไม่อบจาน มันก็จะล้างไปเรื่อยๆนี่แหละจนครบสามสิบนาที แต่ก็เกลี้ยงอยู่นะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เวลาใช่ไหม เราก็เปิดแง้มออกมาก็ได้นะคะ อย่าเพิ่งจับทันทีเพราะว่ามันจะร้อนๆอยู่ แล้วก็แง้มมานิดนึง อันเนี้ยมันเป็นแบบเร็ว มันก็จะไม่ได้อบแห้งให้ ถ้าอบแห้งมันก็จะชั่วโมงหนึ่งขึ้นไป ซึ่งเราว่ามันก็จะเปลืองน้ำกับเปลืองไฟมากกว่าใช่ ระดับเนี้ยเราว่าค่อนข้างโอเค คือถ้าเราอะแช่เอาจานไปแช่น้ำก่อนให้เศษอาหารมันออกง่ายอะค่ะ มันก็จะหลุด อย่างเงี้ย อันนี้เรายังไม่จับนะ เพราะมันร้อนจ้ะ ก็เป็นวิธีที่เราเรียงจานเนาะ ให้มันมีช่องไฟ หน่อย เนาะ น้ำมันจะได้ไปถึง นะคะ ก็เรียงเอาประมาณนี้ข้างๆมันก็จะไว้ได้อีก เนาะ ข้างบนเราก็จะเรียง เป็นแบบนี้พอที่จะ เรียงได้นะคะ อ่า จบการรีวิวแล้วเราว่าค่อนข้างโอเค นะ ประหยัดเวลาด้วยนะคะ อ่า บ๊ายบาย